สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งาน 1 เดือนกับเจ้าตัว POCO C75 กับมือถือราคาสุดคุ้มจาก Xiaomi กับงบที่พีซื้อมา 2,500 บาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์การซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ บางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้น บางครั้งราคามันอาจจะลง รบกวนเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับผม บางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอม และก็ไม่ใช่เครื่องผมสุดท้ายนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เพราะพี่ซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยปลอดภัยในการสั่งซื้อผม วันนี้พี่จะมารีวิวให้ชมว่าตัวนี้พี่ใช้งานมา 1 เดือน มันเป็นไงบ้าง หลังจากพี่ใช้งานตัวนี้มา พี่จะขอรีวิวให้ชมเลยว่ามันเป็นไงเนาะเรื่องสเปคผมตัวนี้สับพีนะพี่ใช้งานคือรุ่น base model ผมแรม6กิกบวกเพิ่ม6กิกกับความจุตัวเครื่องคือ 128กิกครับสเปคสับพีรู้สึกว่าตัวนี้ให้มาถือว่าเพียงพอมาก คือแรมให้มาเยอะกับงบ 2,500 รู้สึกว่ามันมีความคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ ในส่วนของ body ผมฝาหลังมีความสวยงามในการออกแบบมาก ซึ่งตัว C75 ดีไซน์ใหม่มีความสวยงามมากกว่าตัว POCO C65 อย่างเยอะครับ คือบอกเลยว่าฝาหลังคือดีไซน์อย่างสวยผมตัวนี้ กล้องหลัง 50 ล้านมี AI Camera ผม กล้องหน้าให้มาคืนกล้องหลัง 13 ล้านสับพีนะ กล้องหน้ากล้องหลังทำการบ้านมาดีมาก เกินกับค่าตัวมากผมตัวนี้นะครับ ครับผมดีไซน์คือในการเก็บ detail อะดีไซน์มันมีความสวยงามมากครับผมตัวนี้ด้านข้างสแกนนิ้วมือที่บริเวณที่ปุ่ม power ผมตัวนี้เป็นปุ่มที่สแกนนิ้วมือได้ผมด้วยนะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผมตัวนี้นะครับ ซึ่งสับพีรู้สึกว่า happy มากหลังใช้งานตัวนี้มานะครับลำโพง1ตัวแต่เสียงบอกเลยว่ามีคุณภาพมากครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ2ซิมแล้วก็เพิ่ม micro SD card อีกสล็อตผมตัวนี้ถือว่าทำมาดีครับผมนี่ครับผมตัวนี้ผมใช้ตัว CPU แล้วผมตัวนี้เป็นตัว MediaTek Helio G81 Ultra Octa Core ครับซึ่งความเร็วเลยว่าดีมากครับ เล่นเกมผม ROV 60 เฟรมพี่แบบกลางๆต่ำก็ถือว่าเพียงพอครับ เกม PUBG บอกเลยว่าตัวนี้ PUBG พี่เล่นมาถือว่าเพียงพอในการใช้งานมากครับ คือทุกเกมนะปรับแค่เป็นค่า default ต่ำหรือว่าปรับกลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอครับผม มาดูว่าหน้าจอผมหน้าจอให้มาถือว่าสีสันในการสู้แสงคือดีมากครับ หน้าจอ 6.88 นิ้วครับผมตัวนี้หน้าจออัตรา refresh สูงสุดคือ 120 Hz คือหน้าจอ touch ดีมากครับ feeling หน้าจอบอกเลยว่า touch ดีจริงครับผมตัวนี้ หน้าจอ touch อย่างแจ่มอะ ครับสเปคดีผม support Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ผมสามารถ support ได้นะครับตัวนี้นะครับซึ่งแล้วก็ support กับแอปธนาคารต่างๆ ได้อย่างสบายหายห่วงนะครับ ซึ่งหน้าจอ touch ดีมากครับบอกเลยว่าหน้าจอ touch ดีจริงครับผมตัวนี้นะผมนี่ครับผมในการตั้งค่าผมตัวนี้สามารถโคลนแอปพลิเคชันผมได้ด้วยนะครับผมนี่ครับแอปโคลนนี่ครับโคลนแอปผมได้ด้วยนะ ถือว่าดีมากผมในการใช้งานตัวนี้ผมตัวนี้ผมเป็น Android 4 เป็นตัว Xiaomi Hyper OS นะครับนี่ครับผมนี่ครับตัวนี้ผมเห็นไหมแรม6 กิกครับผมแล้วก็ Helio G81 Ultra ผม Octa Core ด้วยผมตัวนี้ ซึ่งสำหรับพีนะ CPU ถือว่ามีความเร็วความแรง แล้วก็เพียงพอในการใช้งานมากครับผมอันนี้กล้องหน้าผมกล้องหน้า 13 ล้านนะครับ แบตให้มาตัวนี้ผม 5,160 มิลลิแอมผม และเป็น fast charge 18 วัตต์ด้วย ซึ่งพีใช้งานมา 1 เดือนถือว่าแบตตัวนี้อึดครับ 1 วันถือว่าเพียงพอในการใช้งาน มีหูฟัง 3.5 ด้วยผมตัวนี้นะครับ เอาตัวนะ แบตสัพพีถือว่าแบตตัวนี้อึดครับ 1 วันนี่เพียงพอในการใช้งานมากครับ จัดการความร้อนก็ถือว่าดีผมตัวนี้มาดูว่าเฮ้ยเรื่องกล้องเป็นไงบ้าง กล้องหลังตัวนี้ให้มา 50 ล้านครับผมในการจับโฟกัสของตัวกล้องพี่รู้สึกว่ากล้องเนี่ยคือมันจับโฟกัสดีมากครับ และสีสันผมบอกเลยว่าสีสันของตัว Xiaomi นั่นแหละตัวนี้ผมซึ่งดีกรีมาจาก Xiaomi ผมทำให้เวลาถ่ายรูปผมมันถ่ายแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความสวยงามในการใช้งานมากครับ 50 ล้านผมใน50 ล้านครับผมว่า CPU แรงครับเวลากดชัตเตอร์ผมมันกดง่ายด้วยผมตัวนี้นะครับผมมันมีความคมชัดในการจัดการมากผมตัวนี้ ซึ่งพี่ชอบมาก คือภาพมันมีความคมชัดมากครับผมในการใช้งาน ถือว่าเพียงพอครับ บอกเลยว่าใช้งานมา1เดือนไม่อยากจะอวยเลยอะแบตดี กล้องดี CPU ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานมาคือดีครับ ไม่อยากจะอวยอะพูดตรงเลยว่ามันใช้งานมาถือว่าเป็นมือถือที่ 2,500 บาทสปีนั้นรู้สึกว่าคุ้มจริงครับใครหามือถืองบ rate ราคาประมาณนี้สปีรู้สึกว่ามันใช้งานมาโอเคมากครับ กล้องหน้า 13 ล้าน คือมี AI ในการปรับสีผิวด้วยนะครับ รู้สึกว่าพีครับผมในการปรับตัว AI เนี่ยถือว่าสีผิวของรูปภาพถือว่าดีมากครับ กล้องดีอ่ะกล้องดีกล้องดีอันนี้ขอชื่นชมกล้องเลยว่าเป็นมือถือที่สับพีรู้สึกว่ากล้องในการใช้งานถือว่าเพียงพอมากครับ skin tone ดีมากอะดูครับผมว่าถ่ายธรรมชาติต่างๆครับผมมันเก็บ detail รูปภาพออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง โคตรสวยอะคือเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่า CPU ตัวนี้การขับเคลื่อนโดยการใช้ตัวซอฟต์แวร์ของตัวกล้องได้อย่างเพียงพอมากครับผม ซึ่งพี่รู้สึกว้าวจริงครับผมตัวนี้ แล้วก็นะผมหน้าจอมันมีความสมผมว่าหน้าจอตัวนี้อัตรา refresh คือตัวนี้ 120 เฮิร์ตซ์ผมปรับเป็น 60 แล้วก็ 120 เฮิร์ตซ์ได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวนี้มีตัว TUV ในการแสดงผลสีฟ้าต่ำด้วย ถือว่าเป็นหน้าจอที่ถนอมสายตาผมในการเอาไว้ที่ดูหนังฟังเพลง ถือว่าหน้าจอตัวนี้ผมมีคุณสมบัติ TUV ด้วยผมตัวนี้นะครับ นี่ ชอบ body อ่ะรู้สึกว่า body ของตัวกล้องอ่ะคือมันสวยจริงอ่ะด้านหลังแล้วก็กล้องมีคุณภาพดีมากครับผมซึ่งอัปเกรดกล้องหน้าใหม่ผมจากเดิมอ่ะกล้องหน้าของเจ้าตัว C65 อาจจะไม่ชัดเท่านี้บอกเลยว่า C75 กล้องหน้าชัดขึ้นกว่าเดิมเยอะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ ดีไซน์บอกเลยว่ามีความแบบ เป็นดีไซน์ที่รู้สึกว่ามันมีแบบดีไซน์แบบแบ่งส่วนอะคืออัตราส่วนของตัวเครื่องอะมันสวยงามมากครับเวลาจับก็จะมันผมซึ่ง body มันมีความแข็งแรงนะพี่ผมใช้งานมา1เดือนนะผมตัวนี้ถือว่ามันมีการแบบ มันมี body ที่มีความแข็งแรงดีอะซึ่งพี่ใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้พี่รู้สึกว่า fast charge 18 วัตต์ตัวนี้ให้มาก็ถือว่าเป็น fast charge ที่มีความรวดเร็วแล้วก็ทันใจดีนะครับ นี่ครับ1เดือนใช้มาถือว่าเป็นอะไรที่อยากแชร์ประสบการณ์มากมันคุ้มจริงนะผมตัวนี้นะครับ นี่ครับดีไซน์สวย มาดูว่าลำโพงเสียงเป็นไงบ้างเนาะใช้งานมาผมซึ่งลำโพงผมเสียงจะออกแนวแบบพอดีพองามอ่ะเสียงสำหรับพี่นะถือว่าลำโพงเสียงดีครับดูว่าเสียงเป็นไงบ้างครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till
ถือว่าเป็นลำโพงที่เสียงมีคุณภาพพอสมควรครับเสียงเบสเสียงกลางสัพพีนะรู้สึกว่าให้มาถือว่าจะเต็มมากครับกับลำโพง1ตัวแต่คุณภาพเสียงถือว่าใช้ได้กับงบ 2,500 นะถ้าเทียบงบ 2,500 สัพพีถือว่าคุ้มครับอีกตัวคุ้มคือเจ้าตัว Tecno Spark 34 หรือว่า Tecno Spark Go 1 หรือว่า Infinix Smart 9 หรือว่า Infinix ตัว Hot 50i หรือว่าตัว HONOR X6B ในราคา 3,000 2,000 ตัวนั้นผมเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์มือถือที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปให้นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สพีนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ